หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การสร้างแรงบันดาลใจในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะเปรียบเสมือนการเติมน้ำมันเพื่อให้มีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เขาใช้แรงบันดาลใจจากความชื่นชอบศิลปินคนโปรดในการสร้างธุรกิจห้องเสื้อ และใช้กลยุทธ์จากความชื่นชอบนั่นเอง ผลักดันธุรกิจให้เจริญเติบโต จนก้าวไปสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างน่าชื่นชมครับ
เราได้ชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งเราอยากจะให้สิ่งที่ดีซึ่งออกจากความนึกคิดและสิ่งที่เราตั้งใจมากๆให้เขาไปก็เลยลองคิดทำเสื้อหนึ่งตัวที่สามารถใส่ได้7แบบแล้วที่สำคัญเนี่ยพอศิลปินคนนั้นได้ใส่รูปมันก็ออกมาทำให้ลูกค้าหลายๆคนเนี่ยสอบถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะมีเสื้อตัวนี้ขายหรือเปล่า มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เรารักเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรารักอย่างเดียวมันสามารถทำเป็นธุรกิจทำเป็นเงินด้วยสมองที่เรามี
ห้องเสื้อของคุณณรงค์วิทย์เน้นการออกแบบเสื้อผ้าตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งแต่ละชุดที่ออกแบบมานั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวไม่ซ้ำใคร นับเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดใจให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการห้องเสื้อนี้มากขึ้นครับ ชุดของคุณณรงค์วิทย์นอกจากจะมีการออกแบบที่ไม่ซ้ำใครแล้วนะครับยังมีจุดเด่นด้านไหนอีกบ้างครับ
เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือเป็นงานศิลปะและที่สำคัญเนี่ยก็จะมีความหลากหลายไม่ใช่เป็นแค่1สไตล์ 1ชุดสามารถปรับหรือเปลี่ยนได้
ครับ ครับ
5-7 แบบตอบโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ทำระยะเวลาค่อนข้างสั้นแล้วที่สำคัญเนี่ยหลังจากการบริการเราก็ยังดูแลจนกว่าชุดนั้นจะไม่ได้ใช้แล้ว
แล้วกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของห้องเสื้อนี้เป็นใครบ้างครับ
90% เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่มาจาก UAE จะเป็นดูไบเป็นกาตาร์ก็จะมีคนไทยอยู่ 10% ที่สำคัญคนใน 10% เนี่ยจะเป็นศิลปินเป็นเซเลบริตี้แล้วก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มนักกีฬาที่เป็นการเต้นลีลาต้องการความสวยงามความพริ้วไหวและก็โดดเด่นที่สุดในงานวันนั้น
คุณณรงค์วิทย์ให้แนวคิดว่าการทำธุรกิจนั้นต้องดูทิศทางและต้องมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะทำให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ
เราทำอะไรก็ได้ออกมาจากใจแล้วเรามีความสุขกับมันและที่สำคัญเนี่ยทำแล้วมีผลบวกทุกวินาทีที่เรามีโอกาสทำเถอะครับแล้วจะประสบผลสำเร็จ
ความสำเร็จมักจะเริ่มต้นจากความฝัน ถ้าเราหาจุดเริ่มต้นเพื่อจะเดินไปสู่ความฝันของตัวเองได้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริงครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป และเหมือนเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/ เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/ เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด